รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลนะคะทางช่องห้าของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะบ่ายโมงครึ่งมาติดตามกันได้นะคะก็จะมีเรื่องราวของคนในสังคมนี่แหละค่ะที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนแล้วก็จะมีเรื่องราวของการเตือนภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราวันนี้นะคะเรื่องแรกเลยค่ะที่เราจะได้รู้กันก็คือเตือนภัยนะฮะเรื่องของลอยกระทงออนไลน์นะฮะมิจฉาชีพฉวยโอกาสมาหลอกเราด้วยนะเดี๋ยวสิบห้าพฤศจิกายนลอยกระทงเนี่ยพวกเราเตรียมตั้งรับเอาไว้ให้ดีนะฮะป้องกันตัวเรื่องที่สองนะฮะก็จะเป็นกรณีที่มีในส่วนของผู้เดือดร้อนค่ะมาร้องขอความช่วยเหลือนะฮะผ่านทางเฟซนะฮะของจ่าคิงแล้วก็ติดต่อเข้ามายังสนามเป้าบรรเทาทุกข์บอกว่าอดีตแฟนนะฮะยืมเงินไปแล้วโอ้โหยอดเงินเป็นล้านทีเดียวนะฮะไม่ยอมใช้หนี้คืนแถมขู่ทำร้ายด้วยนะเรื่องนี้อันตรายถึงชีวิตเขาเหมือนกันนะต้องการขอความช่วยเหลือด่วนค่ะแล้วก็ยังมีในกรณีลอยกระทงนี่แหละนะคะนอกจากระวังมิจฉาชีพแล้วเรายังต้องระวังนะในเรื่องของปัญหาขยะปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยนะตอนนี้เขายังไม่เก็บเงินค่าจัดการขยะนะแต่เราต้องตั้งหลักกันเอาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวทางกรมควบคุมมลพิษนะจะมาบอกวิธีการนะลอยกระทงยังไงให้ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้เห็นว่าเรารักในวัฒนธรรมประเพณีรักในสิ่งแวดล้อมจริงๆค่ะแล้วก็ไปติดตามความคืบหน้านะกรณีของท่านผู้ชมที่เคยมาออกในรายการของเรานะมาขอความช่วยเหลือเป็นหนี้นะฮะท่านผู้ชมคะเป็นหนี้อยู่แค่ประมาณ สามแสนนะใช้หนี้ไปให้เจ้าหนี้ ห้าแสนแล้วยังไม่หมดหนี้กันเลยนะคะเป็นหนี้นอกระบบค่ะวันนี้มีความคืบหน้านะคะในการช่วยเหลือทั้งหมดนี้ก็ติดตามในรายการของเราได้ค่ะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนทุกข์ใจนะหาทางออกด้วยตัวเองไม่ไหวจริงๆนะลองโทรศัพท์เข้ามาที่รายการของเราได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม นะคะสามหมายเลขนี้แจ้งได้เลยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของข้อกฎหมายค่ะเรามีในส่วนของสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะส่งอาจารย์ทนายความเก่งๆมาคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับเรานะคะแล้วก็วันนี้ค่ะได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากท่าน รองประธานกรรมการมรรยาทสภาทนายความนะฮะอาจารย์มโนทองปานให้เกียรติมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับเราสวัสดีค่ะอาจารย์มโนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะฮะอาจารย์
ครับ
เราไม่ได้มาพูดเรื่องมรรยาททนายความใช่ไหมฮะ
ครับ ก็เรื่องมรรยาททนายความก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะเสริมซะหน่อย
<laughs> เพราะหลายคนบอกว่าโอ้โหตอนนี้ทนายเข้ามามีบทบาทเยอะมากเลยนะฮะในข่าวสารบ้านเมืองเราแต่ว่าเรื่องแรกนะฮะที่เราจะต้องช่วยกันวันนี้ค่ะเราจะไปเรียนสายกันนะฮะกับท่านผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะฮะท่านพลตำรวจตรีชัชปัณฑกาณฑ์คล้ายคลึงค่ะสวัสดีค่ะท่านชัชปัณฑกาณฑ์ค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ้ค่ะ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับพี่ปุ๊กครับผม
ค่ะพี่แจ้คะได้ข่าวว่าใกล้ลอยกระทงเนี่ยมิจฉาชีพเขามีมุกมาหลอกพวกเราอีกแล้วใช่ไหมฮะเขาหลอกยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับมิจฉาชีพออนไลน์เนี่ยมันไปตาม story และตามยุคงวดที่แล้วก็ลาบูบูงวดนี้ก็จะมาลอยกระทง
อืม
ซึ่งก็ตรงกับวันศุกร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนใช่ไหมครับพี่ปุ๊กครับคืออย่างนี้ครับต้องระมัดระวังในช่วงลอยกระทงเนี่ยมันก็จะเริ่มมีแล้วแพลตฟอร์มเพจต่างๆออกมาแล้วนะฮะการสร้างเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยหรืออาจจะคล้ายนะครับ
ค่ะ อืม
ของของจริงเนี่ยเราต้องระมัดระวังอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เราอย่าไปให้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีบัตรเครดิตหรือบัตรหลังของบัตรเครดิตเนี่ยเขาเรียกว่า ซี วี วี เนี่ยไอ้สามตัวหลังเนี่ยนะระมัดระวังนะครับมันถ้ามันได้สามตัวหลังของบัตรเครดิตเนี่ยไปหมดเลยนะรหัส โอที
อืม
พี หรือการสแกนใบหน้าเนี่ย
ค่ะ
งั้นในช่วงลอยกระทงเนี่ยนะครับก็ฝากว่าต้องระมัดระวังไม่จำเป็นอย่าไปให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับไอ้แพลตฟอร์มหรือว่าเอ่อเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเว็บหรือว่าแพลตฟอร์มเพจต่างๆที่ไม่มั่นคงอย่าไปให้ข้อมูลเด็ดขาดครับ
ค่ะถามนะท่านผู้การแจ้อย่างกรณีของเขาชวนลอยกระทงออนไลน์อ่าอันนี้เราไปออนไลน์กับเขาได้ไหมฮะไปลอยกระทงอย่างนั้นได้ไหมฮะ
คือคือจริงๆอ่ะมันตอนนี้ก็ทุกคนนิยมนะครับสมัยก่อนก็ไม่เท่าไหร่นะครับหลังในช่วงโควิดเนี่ยคนนิยมลอยกระทงออนไลน์นะไม่ได้ออกไปจากบ้านแต่ก็ลอยกระทงเพื่อเป็นสิริมงคลไงงั้นการให้ข้อมูลอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับการต้องเช็คความปลอดภัยและป้องกันคือต้องระมัดระวังเว็บปลอมนะครับหรือเสมือนจริงหากต้องการจะเข้าเว็บไซต์เนี่ยใดเนี่ยให้พิมพ์หรือกรอกชื่อเว็บไซต์ด้วยตัวเองอย่าไปกดลิงก์แนบลิงก์หรือใช้ข้อความเอ่อหรือความสั้นๆ
อืม ค่ะ อืม อืม
เอส เอ็ม เอส ที่น่าสงสัยนี่อย่าไปยุ่งกับมัน
อือฮึ
โดยเฉพาะตอนนี้มันจะมาใน Facebook
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปใน ไลน์ แล้วก็โหลดลิงก์เกี่ยวกับลอยกระทงที่เป็นแพลตฟอร์มปลอมโดยไม่ผ่าน App Store และ Play Store ด้วยก็กลับไปแบบเดิมอีก
อืม
ระมัดระวังเดี๋ยวเงินเราเนี่ยมันจะออกไปกระทงของมิจฉาชีพซะนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดใครเผลอให้ข้อมูลผ่านทางลิงก์ออนไลน์เหล่านั้นไปแล้วต้องทำยังไงคะ
คือถ้าเกิดมันบางทีมันก็มีโอกาสที่เผลอได้โดยเฉพาะผู้มีอายุนะครับที่ว่าหลงหรือว่าเราคุยจนเพลินไปเนี่ยเรามัดระวังอันดับต้นเนี่ยดันไปใส่เงินเข้าไปในบัญชีเขาหรือว่าไปโหลดลิงก์เขาโดย
อืม
ตกใจไม่ทันขึ้นมาเนี่ยผมว่า ต้องรีบอันดับต้นเนี่ยประสานหนึ่งสี่สี่หนึ่ง เอ โอ ซี นะครับศูนย์เนี่ยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับว่าเราไปบอกเลขบัญชีเขาไปซะโดยหลงเผินไปเนี่ยหรือเงินออกจากบัญชีเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยท่านต้องรีบระงับบัญชีก่อนเลยดังนั้นไอ้หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยเร็วที่สุด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับบัญชีและหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยก็สะดวกในการที่ไปแจ้งความที่ใดแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปแจ้งที่โรงพัก ในให้กับพนักงานสอบสวนในภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับงั้นผมว่าตอนนี้นะครับเทรนด์ต่างๆของมิจฉาชีพออนไลน์เนี่ยมันมาทุก
ค่ะ
ทุกทุกทุกมิติมาทุกมิติเพราะว่าต้องให้ทางช่องห้าเนี่ยครับช่วยกันเตือนบ่อยๆในเทรนด์ต่างๆและในห้วงต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นลอยกระทงนี้ครับ
อือฮึ ค่ะด้วยความยินดีนะฮะเรามีผู้ที่เดือดร้อนจากการถูกมิจฉาชีพมาแจ้งอยู่ในรายการเป็นประจำแล้วเราก็เห็นใจนะฮะเพราะว่ามาก็มีแต่แววตาโศกเศร้าบางทีก็มีคราบน้ำตานะฮะบางทีมาถึงมาขอยาแก้ปวดหัวในรายการก็มีนะฮะเพราะว่าเครียดมากไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนั้นนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องมารณรงค์มาบอกกล่าวกันอยู่เรื่อยๆนะฮะฉะนั้นอย่างที่ทางท่านผู้การแจ้บอกนะท่านผู้ชมเราจะไม่กดลิงก์ใดๆเลยนะฮะถ้าหากสนใจจะลอยกระทงออนไลน์จริงๆให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาเลยนะฮะอาจารย์มโนท่านผู้ชมนะไปที่เว็บเขาโดยตรงนะพิมพ์เว็บไซต์เขากับมือเลยนะหรือไม่ก็ต้องเข้าไปที่
ครับ ได้ครับ
App Store โดยตรงเลยใช่ไหมฮะท่านท่านผู้การคะ
ได้ปลอดภัย App Store และ Play Store ถ้าเราอยากจะเป็นลอยกระทงจริงเนี่ยเว็บไซต์ใดเนี่ยให้พิมพ์หรือกรอกชื่อเว็บไซต์นั้นด้วยตัวเองอย่าไปลิงก์ลิงเขาส่งลิงก์มาสะดวกแล้วลิงก์ไปลอยกระทงเลยอย่าเด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะผ่านมาทางไลน์ผมเพิ่มเติมอีกนิดได้ไหมครับคืออย่างนี้ฮะมันมีโครงการดีนอกจากลอยกระทงเนี่ยเขามีโครงการใหม่ขึ้นมาเร็วๆเนี่ยนะเขาเรียกว่ามีมาตรการส่งดีส่งดีคือส่งดีคือ
อืม อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ เอ่อมีมีเขาว่ามีมาตรการในการส่งดีนะครับ
ค่ะ
เอ่อคืออย่างนี้ฮะ มาตรการของผู้ ผู้บริการส่งสินค้านะครับเก็บเงินปลายทางเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้ดีครับออกมาเมื่อตุลาที่ผ่านมา
อืม อ่าใช่ค่ะ
หมายว่าผู้ซื้อสินค้าเนี่ยสามารถตรวจสอบเอ่อสินค้าก่อนได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับแต่สินค้าไม่ตรงปกเนี่ยปฏิเสธการรับได้เลยและสามารถคืนเงินขอคืนเงินได้ในห้าวันอันนี้เป็นมาตรการและกฎหมายใหม่มาเกี่ยวกับเรื่องการรับสินค้าทางที่ที่บ้านเราเนี่ยเรามาเราไม่ได้สั่งไม่ตรงปกเนี่ยสามารถดำเนินการได้ตามมาตรการนี้ครับส่งดี
อ่า ค่ะค่ะ อืม เห็นด้วยนะคะเผื่อใครสั่งซื้อกระทงแบบสวยๆเก๋ๆดูก่อนนะว่าเปิดมาใช่กระทงหรือไม่ใช่กระทงนะคะ
อ่ะมีมี ดี
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะท่านพลตำรวจตรีชัชปัณฑกาณฑ์ คล้ายคลึงนะคะท่านผู้การแจ้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมพี่ปุ๊กครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะฮะ สายด่วนของไซเบอร์นะฮะอาจารย์มโน ใครเจอพวกแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยรีบแจ้งด่วนเลย
ครับ ก็ก็ฝากเตือนท่านผู้ชมนะครับก็คือต้องต้องมีสติเป็นหลักไว้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ คราวนี้เรามาช่วยเหลือกันต่อนะฮะ เป็นกรณีน้องผู้เสียหายค่ะท่านผู้ชมคะ บอกว่าอดีตแฟน ต้องบอกว่าอดีตแฟนนะฮะ เพราะตอนนี้เลิกล้างกันไปแล้วนะฮะ แต่ตอนที่เป็นแฟนกันอยู่เนี่ยก็มีการให้เงินไปล้านกว่าบาทนะฮะ เพื่อที่จะไปซื้อทรัพย์สินรถนะฮะ มาสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่ภายหลังเลิกล้างกันไป ฝ่ายชายบอกไม่มีเงินอะไรคืนให้เลยที่ยืมไว้ก็ไม่ได้แถมมีการข่มขู่ทำร้ายกันด้วย เรื่องนี้เราจะมาพูดคุยเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือกันนะฮะ น้องผู้เสียหายรายแรกนะฮะ เราก็นามสมมุตินะฮะ ชื่อว่าน้องยูแล้วกันนะฮะ สวัสดีค่ะน้องยูค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของท่านที่สองที่มาช่วยกัน ก็คือในส่วนของทางผู้ก่อตั้งเพจจ่าคิงแตงทิมสะพานใหม่นะฮะ พี่จ่าคิงของเรานะธรรมนันท์แตงทิมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับดีครับ
นะคะ ถามพี่คิงก่อนเลยน้องเขาติดต่อไปที่เพจของพี่คิงก่อน
ครับ
เขาอยากให้พี่คิงช่วยยังไง ตอนที่ติดต่อไป
เอ่อติดต่อมาเขาว่าพูดง่ายๆตอนนี้เขาเครียด
อืม
รับราชการนะ
อือฮึ
เขาว่าให้อ่าให้ทหให้อดีตทหารเรือเนี่ยประมาณล้านกว่าเขาอยากให้ได้เงินเพราะว่าแม่เขาเนี่ยอยู่ทางใต้ฮะก็พูดง่ายๆไม่ค่อยสบายอยากจะได้เงินนั้นน่ะมาเยียวยาครอบครัว
อือฮึ อืม
ครับผม
อืม ค่ะ
ก็ถึงติดต่อมาทางอ่าคุณปุ๊กนี่แหละเผื่อจะได้มีทางออกแต่เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าทหารเรือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาว่ามีระเบียบถึงไม่ได้ทางอาญาอะไรก็ตามฮะ
อือฮึ
มันมีจริยธรรมครับของกองทัพสามเหล่าทัพเนี่ยกระทรวงกลาโหมเนี่ยเมื่อข้าราชการเนี่ยมาเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันก็มีนโยบายอยู่แล้วฮะ ของเกี่ยวกับการเงินการอะไรก็มานั่งพูดคุยอย่างที่อาจารย์เนี่ยบอกได้เช่นอ่า
อืม เดี๋ยวให้อาจารย์มโนช่วยแนะนำ อ
ใช่ช่วยแนะนำแล้วก็อาจจะเรียกผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมานั่งพาน้องไปฮะ
ืม
ผมผมผมบอกได้เลยเคสนี้เนี่ยถ้าผู้ใหญ่สนใจหรือช่วยเมตตาน้องเพื่อจะได้เงินเนี่ยไปให้พ่อแม่เพราะว่าตอนนี้พ่อแม่เขาไม่ค่อยสบายแล้วเขาก็จะได้ฮะฮะ
ฉะนั้น น่าจะมีทางออกใช่ไหมคะ
ฮะมีทางออก
งั้นถามทางน้องยูอะนะฮะว่า เอ่อ ตอนที่เราเป็นแฟนกันเนาะเขาขอเงินเราไปทำอะไรคะน้องยู
ค่ะ ขอเงินไปลงทุนซื้อรถสองแถวค่ะ เพื่อสร้างธุรกิจของครอบครัว
อ๋อ ขอเงินนะฮะแล้วเราให้
ใช่ค่ะให้เราไปกู้ ให้เราไปกู้
อ๋อให้เราไปกู้ให้
ใช่ค่ะ ไปกู้ธนาคารมาให้
อ๋อเรา เรากู้ให้เขาเท่าไหร่คะ
ตอนแรกไปกู้มา แปดแสน ค่ะ
อืมค่ะ
อืม แล้วรอบ สอง ก็คือเขาบอกว่าอยากจะแบบได้รถตู้ไปวิ่งรับงานแถวชายแดน
อือฮึ
ก็คือแถวสุ จังหวัดสุรินทร์ค่ะอา
ค่ะอืม
เราก็ เขาบอกว่า เนี่ยเขาเล็งมาแล้ว น่ะ กู้ให้หน่อย เดี๋ยวมาสร้างครอบครัวเนี่ย ธุรกิจครอบครัวนะ เดี๋ยวถ้าแบบได้เงินมาเดี๋ยวจะช่วยในเรื่องของการส่งธนาคาร
อืม อ๋
อืม เราก็ไปกู้รอบ
เรา
สอง มา
รวมยอดทั้งหมดที่กู้เงินมาให้เขาเป็นจำนวน
ที่ใช้ทั้ง ทั้งหมดก็คือ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ที่ไกล่เกลี่ยกันในวันนั้น
แต่ อ๋อ แต่ที่กู้นี่คือเอาไปซื้อรถเลยใช่ไหม ไม่ได้แบบใช้ซื้อกินกันในครอบครัวอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช้ซื้อกินในครอบครัวคือหักไปแล้ว อันนี้คือยอด
อ๋อ
ยอดที่แบบใหญ่ ๆ เลยค่ะ
อืม
อ๋อ หักไปแล้วนะฮะอาจารย์มโน
อืมหักไปแล้วอาจารย์
ก็คือหลักหลักหมื่นขึ้นไป ที่ที่เรา
อ๋อ
ที่คิดในนี้ ก็คือมีหลักฐานในสลิปการโอนเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ เมื่อเรากับเขาเลิกล้างกันน่ะเนาะ แล้วมีการพูดคุยเกี่ยวกับเงินจำนวนนี้ยังไงบ้าง
เคยโทรไปขอแล้ว บอกว่าช่วยหน่อยได้ไหม แต่ละเดือนน่ะช่วยละ ห้าพัน หนึ่งหมื่น ก็ได้ แต่ละเดือน เขาบอกว่าเขาก็ไม่มีเหมือนกัน เราก็บอกว่าโอนรถมาให้เราได้ไหม บอกว่าโอนแล้วยังไงล่ะ
อืม
แล้วค่าโอนล่ะ เราบอกว่าแล้วค่าโอนตอนแรกเราก็เป็นคนจ่ายเองไม่ใช่เหรอ เขาก็แบบบ่ายเบี่ยง
อืม
เราก็โทรไปหาเขา สาม รอบอะค่ะ แล้วก็พูดรอบที่
ค่ะ
สาม บอกว่าถ้ามึงเรื่องมากมึงจะไม่ได้อะไรเลย
แล้วเขาเคยทำร้ายหรือข่มขู่เราไหมคะ
เขาเคย วันที่เลิกกันน่ะค่ะ เดือนธันวาปี หกห้า ค่ะ เอาปืนลูกซองยาวจ่อหัว ไล่ออกจากห้องพัก
อืม อืม
คืนนั้น
แล้วก็เลิกกันไปเลย
แล้วเราก็รีบออกมาเลย เพราะแม่เขา
อืม
เขาเข้ามาห้ามพอดี เราโทรไปหาแม่เขาให้ช่วยมาหน่อย
อืม
เพราะเรารอ รอน้องชายมารับออกจากที่นั่น
เรากับเขาก็ขาดกันเลิกร้างกันจากวันนั้น
ใช่ค่ะ
แต่เงินนี่แหละที่ที่เขายืมไป
ใช่ แต่ว่ารถสองแถวอะ เขาโอนเป็นชื่อแม่เขา ซึ่งเราก็โทรไปหาแม่เขาแล้วว่าช่วยหน่อยได้ไหม
อืม
ช่วยโอนมาเป็นชื่อเราได้ไหม แม่เขาบอกว่าให้ไปคุยกันเอง ซึ่งคุยกันไม่ได้รู้เรื่องค่ะ
อ่า คุยกันไม่ได้รู้เรื่อง
อืม
แล้วตรงนี้เราเคยไปติดต่อกับทางผู้บังคับบัญชาไหมส่วนมากถ้าเป็นหน่วยงานราชการใช่ไหมฮะอาจารย์มโน
อืมครับ
ก็ก็ผู้บังคับบัญชาก็จะดูแลนะให้ความเป็นธรรมนะฮะตามหลักมนุษยธรรมอย่างดียิ่งอยู่แล้วล่ะ เราได้มีโอกาสไปคุยกับผู้บังคับบัญชาเขาไหม
ไปคุยค่ะเข้าไปคุย สอง รอบค่ะ รอบแรกก็คือเข้าไปคุยวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหา
หกเจ็ดนี่เหรอฮะ
ใช่ค่ะเข้าไปคุย
อ่า
แล้วก็ท่านโฆษกของกองทัพเรือก็เข้าไปเป็น เป็นพยานด้วยนะคะ แล้วก็มีท่านเจ้ากรมคนเก่าที่เกษียณไปแล้ว
อืม
ก็เป็นประธานช่วยเป็นประธาน
ท่านก็ช่วยอืม
ก็คือไกล่เกลี่ยเป็นเขียนหนังสือยอมรับสภาพหนี้มา
อ๋
อืม
ก็ให้ชำระ
อ
สาม งวด งวดละ สี่แสนห้าหมื่น บาท
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้องไปปิดหนี้ของเราไงคะ
อืม อืมเข้าใจเพราะว่าโดยหลักการถ้าเป็นหน่วยงานราชการทุกหน่วยก็ต้องเป็นระบบนี้อยู่แล้วนะฮะเขาก็ต้องดูแลครอบครัวของข้าราชการนะฮะอย่างน้อยที่สุดก็คือกฎหมายก็ต้องเคารพอยู่แล้วนะฮะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีการทำจดหมายทำเอกสารยอมรับสภาพหนี้แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะแล้วรอบสองแต่
แต่ว่า อ้าว
แต่รอบ รอบแรกอะค่ะ คือ สาม งวด ใช่ไหมคะ งวดแรกก็คือ สามสิบ กันยาที่จะต้องคืนเรา
ค่ะ
แต่เรา แต่เขาคืนมาแค่ แปด อ่า เขาโทรมาบอกว่าเขามีแค่ แปดหมื่น นะ
ให้ไม่ครบตามที่ระบุไว้อื
สัญญาไว้ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็แบบ
ม
เราบอกว่าเราไม่เอานะเราจะฟ้องกันนะถ้าคุณไม่ทำตามสัญญาเขาก็แบบหายไปเลยเราก็ตามแล้วเขาแบบเขาแบบไม่สนใจที่จะโอนมาให้เราถึงตามไปที่กองทัพเรืออีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยได้ไกล่เกลี่ยกันรอบสอง
ไล่รอบสองวันที่สี่ตุลา
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ลีลาอยู่ว่าจะไม่ให้โอนให้แปดหมื่นอะไรแบบนี้เขาบอกว่าจะโอนให้วันเสาร์นะวันนั้นเราเข้าไปวันศุกร์
จนในที่สุดก็โอนให้กัน
จนในวันที่สุดก็คือรองเจ้ากรมอะค่ะก็บอกไปเอามาเลยตอนนี้เงินไปเอามาเลย
โอ้นะผู้บังคับบัญชาก็ดีมาก
รอจนถึงหกโมงกว่าค่ะ
คราวนี้ถามโดยสรุป
แล้วก็ทำสัญญาต่อ
อ่าทำสัญญาเหลือยอด
ฉบับที่สอง
อ่า
ยอดที่เหลือรอบแรกอะค่ะงวดที่หนึ่งอะเหลืออีกสามแสนเจ็ดหมื่นบาท
อือฮึ
ก็ให้ชำระภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาหกเจ็ด
อืม
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาแค่
อืม อืม
ปรากฏว่า
ชำระมาแค่หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทยังเหลืออีกสามแสนหกอืม
อืม จากจาก
ใช่ค่ะ
นี่ยังไม่รวมงวดอื่นๆนะฮะเพราะว่าเงินเต็ม
แล้วคิดดอกเบี้ยเราก็คิดดอกเบี้ยไปด้วย เจ็ดจุดห้า บาทต่อปี
<laughs> เอานะสรุปก็คือไม่ได้ไปตามตกลงกัน คราวนี้ประเด็นของน้องยูก็คืออยากจะปรึกษานะฮะอาจารย์มโนคือต้องบอกนะฮะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
คือข้อกรณีไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการนะ แม้แต่ประชาชนด้วยกันเป็นหนี้กันเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะผิดคำสัญญาที่ตกลงกันไว้ทำยังไงได้บ้างไหมคะอาจารย์
ครับก็ของน้องเนี่ยเขาโชคดีอยู่หน่อยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยการการการที่ใช้เงินบริหาร ในครอบครัวนะครับฝ่ายชายออกมั่งฝ่ายหญิงออกมั่งอะไร
อืม
ใช่
ต่างๆเนี่ยพอเลิกกันก็บอกว่าจะขอคืนอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ
เขาไม่ได้ออกไงเราไปไปกู้เอง
โดยหลักแล้วเนี่ยจะเอาคืนลำบากแล้วเพราะถือว่าเป็นเรื่องของการนำมาใช้สอยภายในครอบครัวร่วมกันนะครับ
อืม ค่ะ ร่วมกันอืมอืม
แต่กรณีของน้องเนี่ยดีอย่างตรงที่ว่าหลังจากที่มีปากเสียงกันแล้วมีการตกลงเลิกกันแล้วก็มีการทำบันทึกกันว่าจะมีการคืนเงินกันจำนวนเท่านู้นเท่านี้นะ
อืม ผู้บังคับบัญชาท่านก็มีความเป็นธรรมท่านท่านก็มาช่วยอืม
ครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีที่ ที่เปลี่ยนจากหนี้ในครอบครัวนะฮะกลายมาเป็นหนี้ที่มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่อกัน
ค่ะ แต่ถึงเวลาผ่อนไม่ผ่อนตามที่ตกลงไว้อ่ะ
เขาเรียกว่ารับสภาพหนี้ อ่าคราวนี้ทางทางออกที่น่าจะเดินได้มันก็มีอยู่สองทาง
ค่ะ หนึ่งค่ะ
นะครับทางที่หนึ่งก็คือโดยเฉพาะในสายของการบังคับบัญชาทหารเนี่ยนะเขาจะเคร่งครัดมากในเรื่องพวกนี้นะครับการที่ไปมีบ้านสองบ้านสามก็ดีหรือการที่ไม่เลี้ยงดูครอบครัวก็ดี
อืม
อะไรต่างๆตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็แบบที่พี่ว่าก็คือระเบียบวินัยของเขานี่มันเคร่งครัด
เอาเรื่องกรณีเงินนี่ก่อนอ่ะถ้ายืมเงินกันอืม
กรณีเงินตรงนี้นะครับ น้องต้อง
ค่ะ
คือผู้บัญชาเนี่ยเขาเขาก็น่าจะช่วยดูแลนะครับ
อืม
ปัญหาก็คือว่าถ้าสามารถที่จะเรียกมาคุยกันได้โดยหนึ่งที่บอกว่าเออโอนรถมาก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะเราจะได้เอารถไปไปแทงจำหน่ายเป็นเงินนะครับ
ค่ะ
ผู้บัญชาการเคยพูดแล้วแต่เขาไม่นิ่ง
หรือ ถ้าทำไม่ได้ไปหากู้มาอะไรมาส่วนที่สองทางที่สองนะ
กู้สหกรณ์อะไรอย่างนั้นเหรอคะ
อ่าไปหาทางกู้มาทางที่สามอาจจะต้องทำบันทึกข้อตกลงที่
อืม
ให้มีการอา อายัดเงินเดือน
ค่ะ
นะฮะใช้คำว่าอายัดแต่ในทางทางศาลเนี่ยมัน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 ใช้ไม่ได้
อือฮึ
ก็ใช้วิธีการตกลงยินยอมที่จะให้หน่วยงานทางการเงินเนี่ย นะครับ
หักเงิน
หักเงินแล้วก็โอนเข้าบัญชีของเรา
อื
เป็นรายเดือนหรือรายอะไรก็ว่ากันไป
ม นั่นแสดงว่านี่จะเป็นข้อเรียกร้องของน้องยู
นะครับ ที่สามารถทำได้
ที่ ที่บอกผู้บังคับบัญชาเขาได้อืมเห็นบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสกลับไป
โดยโดยเร็วโดยง่ายครับครับ
ไปพบกับท่านผู้บังคับบัญชาเขาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะสัปดาห์หน้าวันอังคารหน้าคือโทร
อืมอืม
อ่า บอกรองเจ้ากรมแล้วว่าจะเข้าไปคุยอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ งั้นเราก็ต้องเตรียมข้อเสนอตรงนี้ไปด้วยนะฮะ
อืม
อย่างที่อาจารย์มโน
อ่าสามข้อที่
ค่ะ
ว่า
อาจารย์บอกนะลองลองพิจารณา
ก็วันนั้นน่ะวันที่ วันที่ สี่ ตุลาค่ะ ก็คือนทนก็แนะนำแล้วว่ามีวิธีไหนบ้าง ก็คือในเรื่องของ ในเรื่องของการโอนรถมาให้เรา เพราะมันเป็นรถ
อืม
สองแถว ก็คือ
อืม
ติดขสมกค่ะ
ค่ะ
มันเป็นรถแบบนี้ แล้วก็เราสามารถโอนมาให้เราได้ เราจัดการเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของสหกรณ์ทหาร ในเรื่องของหุ้น
อืมอืม
อืม
อะไรแบบนี้ เขาก็สามารถทำได้ แต่เขาไม่ ไม่ไปปรึกษาอะไรเลย
ค่ะ
อืม
เขานิ่งเฉย
ดีแล้วเราก็จี้เข้าไปเราก็ไปติดต่อซ้ำนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกรณีของน้องยูเนี่ย หลังจากที่ไปพบกับผู้บังคับบัญชาคบกับอดีตสามีแล้ว คืบหน้ายังไงก็แจ้งกลับมาได้นะ อาจารย์มโนจะได้ให้คำแนะนำต่อ แต่ว่าเอา เอาสามวิธีนี้ไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกรณีของพี่จักรคิงเนี่ย ซึ่งรับแจ้งเรื่องอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ย พี่จักรคิงอยากแนะนำประชาชนยังไงบ้างไหมฮะ กรณีให้เงินกันให้ยืมกันเช่นนี้ค่ะ
เอ่อถ้าแนะนำเกี่ยวกับข้าราชการเนี่ยมันมัน ก็ต้องดูให้ดีฮะ เพราะว่ามัน มันพูดง่ายผมก็ไม่อยากพูดนะเพราะว่าอยากอยากดูให้ดีแล้วกัน
เรา
มันก็ลำบากนะ
จะให้ใครยืมก็ตามแต่เนาะ
ครับ
มันก็ลำบาก
ครับ
อืม
นะคุณจ่าคุณคุณ
มันพูดลำบากฮะ
ค่ะ
คุณคิง
ครับ
ตอนแรกเราก็รักกันนะนะยังไงก็ได้หมดอะ
น่าก็นั่นเนี่ยผมผม
ใช่ไหมครับ
อ่าแล้วแล้วตอนหลังก็มาแบบอย่างเงี้ยมันทั่วประเทศนะข้าราชการเราเป็นงี้อ่ะเดี๋ยวผมขอฝากแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้ฮะเดี๋ยวจะพาน้องเนี่ย อ่าทำหนังสือเข้าพบผู้บัญชาการทหารเรือคนปัจจุบันต่อไปขอความเป็นธรรมด้วยกัน
อืม
ค่ะ
อืม
ที่ผู้บัญชาการทหารเรือฮะหลังจากนี้นะอาทิตย์หน้า
ค่ะ
อืมอืม
ครับผม
ค่ะก็อย่างน้อยล้านสามแสนห้าหมื่นให้น้องเขาได้คืนมากกว่า
ครับผม
เก้าหมื่นเพราะตอนนี้เขาได้แค่
ครับ
เก้าหมื่น อยู่นะฮะ ก็เราเข้าใจนะในทุกร้อนของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่แค่ความทุกข์ของคนคนเดียวแล้ว เอ้ย ทำไมต้องให้ความสำคัญเยอะขนาดนี้ สำคัญทั้งนั้นนะนะ ความทุกข์ของพี่น้องประชาชน เพราะเป็นเป้าหมายของรายการเรา แต่เรายังคิดถึงภาพใหญ่ด้วยว่า คนที่เจอปัญหาอย่างนี้ก็มีอีกเยอะ เผื่อจะได้เอาแนวทางที่อาจารย์มโนนะฮะ ที่พี่จ่าคิงพูดเนี่ย เอาไปปรับใช้ได้ด้วยนะคะ
คือผมผมไม่อยากจะแนะนำให้ใช้สิทธิ์ทางศาลนะนะฮะ
ค่ะ
เพราะเราเราเจอปัญหามากกรณีที่ข้าราชการเป็นจำเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
ฟ้องเสร็จปรากฏว่าไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยนะครับคงเหลือแต่เงินเดือน
อ่าใช่
ค่ะ
อ่าเงินเดือนบำเหน็จอะไรต่างๆ กฎหมายเราเนี่ยไปเขียนคุ้มครองข้าราชการไว้ ห้ามยึดห้ามอายัดเงินเดือนหรือค่าตอบแทนอะไรที่จะได้ที่จะได้จากจากรัฐนะฮะ
ค่ะ
อ่าเพราะงั้นโอกาสที่ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ อ่าห้ามไม่ให้ <laughs> ข้าราชการกู้หรืออะไรนะแต่ต้องต้องต้องพึงระวังในส่วนของตรงนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
กฎหมายว่าอย่างนั้นแต่อาจารย์อาจารย์อย่าพูดให้ข้าราชการครูฟังนะฮะ
เพราะ เพราะ อ่า
ข้าราชการครูฟังเขาเถียงเลยนะฮะเพราะของเขาไม่เหลือเลยค่ะเขาบอกเขาถูก
ครับ อันนี้หนึ่งหนึ่งไม่เหลือ
<laughs> ตัดกระหน่ำเลย
หนึ่งไม่เหลือนะครับ สองเหลือแต่ปรากฏว่ากฎหมายเนี่ยเขาห้ามไม่ให้ไปยึดหรืออายัด
อืม
เงินเดือนหรือเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆของข้าราชการ
นี่แหละค่ะ
หรือลูกจ้างของส่วนท้องถิ่นอะไรต่างๆนะฮะ
กฎหมายมีจริง
กฎหมายมีจริงอันนี้อันนี้
นะแต่การปฏิบัตินี่เดี๋ยวว่ากันเป็นกรณีไปสำหรับบางหน่วยงานเพราะรายการเราก็ได้รับแจ้งอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ยังไงต้องขอบคุณพี่จากคิงนะที่ช่วยในการบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ของน้องยูก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้ง
ครับ
ค่ะ
หนึ่งนะฮะขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะฮะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะทุกร้อนของพี่น้องประชาชนเดินหน้า
ก็ ฝากด้วยนะ
ครับอาจารย์
กันต่อนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาพูดคุยเป็นผลกระทบที่จะทำให้เกิดความทุกข์โดยภาพใหญ่แน่นอนนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมของเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้เทศกาลลอยกระทงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเตรียมไว้ก่อนนะว่าเราจะป้องกันรักษาสิ่งแวดล้อมของเราได้ยังไงสักครู่มาติดตามกับสนามเป้าบรรเทาทุกข์กันต่อค่ะ
ครับ
เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้เงินกู้หนี้กยศกำลังจะถูกฟ้องหาทางออกไม่ได้ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ